ทุกคนค่ะ ต้องติดตามกันต่อนะคะ ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไร ติดตามได้ผ่านเพจ Facebook ของนักข่าวพลเมือง แล้วก็ The North องศาเหนือนะคะ ปิดท้ายค่ะ ช่วงอวดดีวันนี้พาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่ย่านบางลำพูเขตพระนคร กรุงเทพมหานครนี้เองนะคะ ไปติดตามไกด์เด็กๆในชุมชนค่ะ เดินสำรวจเมืองเก่า แล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ผ่านอาคารบ้านเรือนที่ซ่อนอยู่ในเมือง ที่สำคัญกิจกรรมนี้ดึงเอาคนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปที่จุดแรกกันเลยนะคะ
เข้าตรอกออกซอยตามรอยบางลำพู นี่เป็นทริปการท่องเที่ยวย่านบางลำพูครับ เป็นการสร้างประสบการณ์เรียนรู้ชุมชน ผ่านการเดิน ปั่น และอาหาร พร้อมฟังเรื่องราวในอดีตผ่านสถานที่เก่า โดยทริปนี้มีน้องๆเยาวชนในพื้นที่บางลำพูนี่แหละครับ มาเป็นไกด์พาทัวร์ชุมชนของพวกเขา
ส่วนมากก็จะมีวัด มีโรงเรียนนะคะ มีบ้านชุมชนต่างๆเกิดขึ้น
เราอยากให้เอาเด็กๆในชุมชนเนี่ยแหละค่ะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และไอ้สิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นเนี่ยมันก็จะ เป็นเรื่องราวที่เด็กๆอะค่ะได้ไปพบปะพูดคุยกับผู้ใหญ่กับคนในชุมชนมาบอกเล่าให้กับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจอะค่ะหรือว่าตอนที่โควิดอะค่ะพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ของวัด ท่านพระคุณเจ้าก็ให้เราเป็น center ในการที่กระจายของซึ่ง
พอได้มาทำมันก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการการทำงาน ตั้งแต่เริ่มจากการยกของต่างๆนานาแล้วก็ได้มาเป็นไกด์นะคะ เป็นผู้นำที่ได้พูดถึงเรื่องราวบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์หรือของดีชุมชนให้กับภายนอก ให้คนภายนอกได้รู้จักค่ะ
ครั้งนี้แบ่งการเดินทางออกเป็น 2 เส้นทางครับ ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสเสน่ห์บางลำพูในทุกช่วงเวลาครับ
โดยเฉพาะกลางคืนค่ะก็เป็นทริปใหม่ที่เราเพิ่งเปิดให้กับนักท่องเที่ยวได้มาเดินเที่ยวกันพาไปถนนข้าวสารหลายคนอาจจะบอกว่ามาถนนข้าวสารเนี่ยอาจจะมาย่านความบันเทิงแต่จริงๆแล้วค่ะในถนนข้าวสารนั้นมันยังมีบ้านเก่ามีเรื่องราวเก่าๆที่ยังคงเป็นอดีตแล้วก็นำมาสู่ปัจจุบันที่ทำให้คนที่มาเดินในข้าวสารได้เห็นเรื่องราวต่างๆค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคือการที่น้องๆได้เรียนรู้เรื่องราวของชุมชนตนเองค่ะทำให้ผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุค่ะได้ออกมาในการเล่าเรื่องราวได้เหมือนกับการฟื้นความจำหรือว่านำเรื่องราวต่างๆของตัวเราเองเนี่ยออกมาให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าให้เด็กๆอะค่ะได้เรียนรู้ตรงนี้เกิดขึ้น
ทั้งหมดคือคุณเล่าเราขยายวันนี้นะคะ อย่าลืมว่านี่เป็นพื้นที่ของคุณผู้ชมทุกคนนะคะ มีเรื่องอยากจะเล่าปักหมุดรายงานเข้ามาในแอปพลิเคชัน C-Site ของ ThaiPBS แล้วเดี๋ยวแฟงนำมาขยายต่อผ่านทางหน้าจอ แล้วก็ขยายประเด็นกันด้วยนะคะ ทั้งหมดคือคุณเล่าเราขยายหมดเวลาแล้วค่ะ พรุ่งนี้กลับมาพบกับประเด็นน้ำโขงนะคะ สวัสดีค่ะ